ตอนเช้าอยู่เพื่อนไม่ต้องระแวงเราเพื่อน เขียนอะไรอ่ะ นายเขียนอะไรเพื่อน follow me โอเคโอเค เฮ้ยวิ่งทำไมล่ะเฮ้ย มานามันหมด follow me จะพาไปไหนเนี่ย เฮ้ยใครวิ่งอยู่ ชึบชึบชึบ อ๋อเราวิ่งตามเขาไปอีก อ๋ออ๋ออ๋อติดติด ไป3คนเลยใช่ไหมเนี่ย ดีดีดี โอ้โหเราวิ่งไปไกลซะด้วย ไม่รอเลยเป็นเด็กเป็นเล็ก โอ้โห โอ้โหมีบ้านอยู่กันด้วยโอ้โห อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอะ โทรศัพท์ อะไรเนี่ย Faster Winit I had lag โอ้โห lag เหรอ Got my item come safe house โอเคนี่ safe house เหรอ ใช่ไหม safe house เหรอ อันนี้คืออะไรประตูที่เปิดประตูเฮ้ยที่เปิดประตูเหี้ยอะไรมี2อัน นี่ safe house ใช่ไหมเนี่ย you look อะไรเนี่ย ซูซี่อ๋อมันมืดแล้วเหรอ ทำไมมันมืดเร็วจังอะ อันนี้ผมก็เคยเล่นมาก่อนนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรต่อไป ทดลองเล่นแล้วแหละเพื่อนเพื่อนชวนเล่นนะครับ Survival the Night โอ้โหมีไฟด้วยนี่ safe house จริงๆโอเค safe house จริงๆก็มีอยู่จริงๆนะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เปิดหาพ่ออ่ะ ปิดก่อน โอเค ค่อยๆตามไปเพื่อน เราเชื่อใจนาย ผมจะตามคนนี้ไปแล้วกันนะครับผมเอาไปไหนละ อ่ะคนนี้ผมจะตามคนนี้ไปนะครับ เขาแบบยังไงอ่ะผมเคยเจอเขาแล้วไงแล้วเขาพาผมรอดแล้วไงเออก็เลยแบบเชื่อใจเนาะเออ โอ้ตกใจหมดสาหร่ายอ่ะเชื่ออะไรเนี่ยอ๋อคืออะไรอ่ะเปิดได้ไหม กด E อ่ะไม่กล้าเปิดเดี๋ยวเพื่อนด่า คืออะไรวะ คือเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ ไอผีมาแน่ๆเลยเนี่ย อ๋อมันวิ่งตรงนี้เหรอ ถ้ามันเข้ามา โอ้ย โอ้ย ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว เอา เอ้า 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 เฮ้ยเอ้ยใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเออว่าไงเพื่อน อันนี้คืออะไรเนี่ยร้านค้าใช่ไหม เออ shop ร้านค้า วิ่งไปละ รู้เหรอ เอ้าหายไปละอ๋อนี่ เดินกันไปดีกว่าเพื่อนไหม เดินกันไปก่อนไหม ฉันจะตามนายไปนะเพื่อน เราจะวิ่งอ้อมทำไมเล่า เข้าไปข้างในเหรอ เข้าไปได้เหรอ ผมมีคนแอบอยู่ มีคนแอบอยู่นาย นายชื่ออะไรเนี่ย ยูริ ยูริอะไรเนี่ย ยูริเลไอเหรอ เลไอใช่ไหม งั้นกูตั้งชื่อว่ายูริเลกาการินแล้วกันไอ้สัตว์ ชื่อเรียกง่ายดี มีคนตายแล้ว เอ้า เรียบร้อย เออ คนที่เหี้ยถือนี่ตายไปแล้ว ชิบหอย ชิบหอยละ ชิบหอยละ The fuck มึงทำอะไรเนี่ย โห Holy shit โอ้นี่ไงประภาคาร ขึ้นได้ โอเค ขึ้นได้ Operation Tower มันประภาคารจริงไหมเนี่ย โอเค เปิดไฟได้ นึกว่าเพื่อนยังไม่ซ่อม เดี๋ยวหาเพื่อนก่อน ถ้าผมจะไม่ผิดผมเคยขึ้นมาตรงนี้แล้ว แล้วก็ มันก็ขึ้นมาตามผมได้ ไอ The Rake อะไรสักอย่างใช่ไหม The Rake The Rake The Rake The Hero โอ้อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง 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 มองไม่เห็น โอ้โอ้เขาเข้าไป เขาเข้าไป อะไรเนี่ย เฮ้ย มันมาแล้ว เอ้า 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 อยู่ๆก็ตายอะไรอีกนะเนี่ย โอ้ย เช็ดไหม อ๋อ ใช่ ยิงด้วยกุญแจ ในบ้านมีคนไหมเนี่ย หรือ safe house ป่ะ safe house ป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่ ใช่ป่าวะ safe house ใช่ไหม เออ นี่ไง safe house ปิดประตู เปิดไฟ ปิดประตู เอ้ยผมว่าถ้ามันมานี่ ไม่ตอนเนี้ยว่าค้างไว้เนี่ยแหละ กลัวมากเลยตอนเนี้ย ไม่ค่อยกล้าเล่น นี่คือตัว อะไร เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ อันเก่า ไอเปรตเอ้ย ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนผมมาบอกว่าไอ้ The Rake เนี่ยมันทำได้ทุกอย่างเว้ย น่าจะทำได้ทุกอย่างจริงๆแหละ มันขึ้นมาตอนนั้น ตอนที่ผมยังไม่อัดคลิปไง ลองเล่นทดลองเล่นเฉยๆนะครับ ผมว่าต้องออกไปอะต้องออกไปบู๊เว้ย ใช่ เป้าหมายเราต้องแบบทำให้สุดไง ให้มันช้าแล้วแบบต้องมีศักดิ์ศรีไงแค่มันอยู่ในบ้านอย่างเดียวแม่ง เหมือนเป็นลูกแหง่ไอ้เหี้ยเออ นี่คืออะไรอะ อ๋อ หลุมดักควายไอ้เหี้ย โอ้โห ตายหมดแล้ว จะตายอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันก็เพิ่งโผล่มาเพื่อนช่วยด้วยไอ้เหี้ยพ่อมึง ต้องหาคนหรือบ้านที่แอบได้ <laughs> โอ้โอ้โอ้ ตายไป3 รอบแล้วอะไรเนี่ย ทำไมมันตายง่ายจริงๆเลยวะมันแบบ ถ้าไม่มี energy นี่กูวิ่งผ่านไปแล้วนะ โอ้โหมันเช้าแล้วโอ้โหอะไรตอนนี้เนี่ยมึงกูเกือบชนะแล้ว Let's go อ๋อเขาวิ่งไป safe house โอ้งั้นผมว่ารอตรงนี้ดีกว่าเพราะมันไม่มีอะไรทำมันจริงนะ ใช่ไหมแล้วจะปิดหาพ่อมึงอ่ะเปิดก่อน โอเค อ๋อพิมพ์เรดิโอพิมพ์กันได้ใช่ไหม โอเคครับ น่าจะปิดตรงนี้นะว้าวว้าวว้าว <laughs> น่ายิ้ม เรียบร้อยเปิดประตูไม่ได้แล้วไปปั่นไฟก่อนเพื่อนไปเดี๋ยวเราไปด้วย นายไปไหนเราจะไปทางนั้นหลุมดักควายกันเนี่ยเกือบตกไปไหมล่ะ มีคนตกไปวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยนายไปถูกว่ะนายเล่นมาบ่อยแน่นอนเลยเนี่ย นายโคตรเก่งอ่ะ อ๋อนายกำลังซ่อมเหรอ นี่คืออะไรเนี่ย สนิมแต่มันไม่ช็อตได้ไงเนี่ยใช่ไหมมันช็อตไหมเนี่ย มันไม่ช็อตหรอเฮ้ย power อ๋อมันปิด power ด้วยเหรอ ชิบหายมืดแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้นี่13ไมล์นายเป็นฮีโร่เหรอใช่ไหม ชิมิชิมิเฮ้ย มันช็อตด้วยโอ้โหนายเป็นฮีโร่ของเรา นายเป็นฮีโร่นะต้องยอมเสียสละให้พวกเรานะ เข้าใจไหมโอ้ยคนนี้เล่นดีเนี่ย โอ้โหนายเราจะเรียกนายว่าอะไรดี13แล้วกันนะ 13Y เรียกกันว่า 13Y แล้วกัน ห่างกันไม่กี่ปี2-3 ปีเอง ไปเร็วไปเร็ว ค่อยๆไปค่อยๆไปติ้ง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 อ๋อเดี๋ยวเมาส์หมุนไม่ได้ เฮ้ย คืออะไรอะ มาเร็วตามมาเร็วหนูน้อยนูบี้นูบี้ใช่ไหมนูบี้ ไปเร็วไปเร็ว ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกันได้ เฮีย <laughs> โว้เอากลับมาที่เดิมเลย แล้วน่าจะพาโว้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  วิ่งหนี <laughs> มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วแล้วผมต้องรีบวิ่งกลับดีกว่าเดี๋ยวผมวิ่งกลับมาแล้วนูบี้ไปไหนแล้วนูบี้ นูบี้ชีสนูบี้ strawberry shortcake เอ้เฮ้เฮ้ เพลงเฮียเนี่ย อันนี้ใช่ไหม safe house เข้าไปได้ไหมเนี่ยเข้าไม่ได้เหรอไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ๋อนี่ไงนูบี้เอ้า เอ้ามาจากไหนเนี่ยรอดได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันเก่งจังอ่ะ เฮ้ยนายเก่งมาก นายเก่งมากๆใหญ่มากๆนายโคตรเก่งอ่ะ โอ้ยไม่เก่งแล้ว โอ้ยกลับ ไปไหนแล้วนูบี้ นูบี้ไปไหนแล้วไอ้นั่นน่ะเอ้ยถ้าผมเมื่อกี้ผมจะเข้าไปในไฟฟ้านี่มันได้ไหมเข้าไปในไฟฟ้าแล้วมันได้ปะ ลองดูไหมเมื่อกี้ผมจะเข้าไปแล้วแต่มันไม่เข้าอ่ะ โอ้ยเสียเวลา ชิบหายเลยเฮ้ยอยู่กับนูบี้เปะนั่นน่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลุมดักควายอะ ทำไม สุดกว้างๆ นูบี้เป็นคนดีนะ เอ้าแบทแมน กุย กูเฮียตกใจหมดเลย กูตายอีกแล้วเฮียเอาแล้วมาโดนใครล่ะ จำไปก่อนเผื่อเขามาช่วยไง เผื่อเขามาช่วยพวกเรา เฮ้ย13 วันมี2 คน เฮ้ย13 วันมี2 คนว่ะ แฝดกันหรือไง อันอะไรเนี่ย มีรูเข้าไปด้วย เอ้ย ตัวนี้ก็แอบได้นะ ไม่ไม่ไม่ เราต้องจบแบบ สนุกสนุก เราไม่อยากอยู่เป็นลูกแง่แบบนี้เว้ย คนอยู่ในบ้านเขาเรียกว่าลูกแง่ เออ โอ้ยชิต บ้านอยู่ไหน บ้าน สู้ โอ้ไม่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 มันนะหมดแล้วนะไม่ไม่ไม่ Help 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 me help me อันนี้คืออะไร อ๋อ หิมะเหรอ ต้องเดินตามมันไปเปล่า เอาไปไหนละ เอา back step เอาคนนั้นนี่ไอ้เชี่ยแบทแมน เอ้า13ไม้ Hello เอ้ย Hello guy อ๋อด้านบนเหรอ นายจะขึ้นไปด้านบนเหรอ เสือแบทแมนเขาก็ไม่รอด อ๋อ เหลือกัน3คนเอง พวกเอาไงดีอ่ะ นายแบทแมนนี่เขาไปแล้วนะ แล้วนายจะเอายังไงดีอ่ะ นาย13 Y ทางนี้เหรอ ลองไปดูไหมล่ะ ฮะ เชียกูพูดอยู่คนเดียวทำไมเนี่ย โอ้โห ยิ้ม <laughs> วิ่งแล้วก็ยิ้ม เหมือนมีความสุขอะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมดเลย นึกว่าแสงตามมัน ไอ้เด็กเล็กอะ นี่คืออะไรอะ อ๋อ อ๋อ ที่อันนี้ที่เดิมนี่หว่า เป็นแคมป์ แล้วทำไมเขายืนนิ่งอะ กลัวเหรอ ขี้ขลาดอะ ขี้หยอดปะเนี่ย ไม่น่านะ โอ้ว้าว มีคนนอนเบลดแคมป์ เอ้าเช้าแล้ว เฮ้ยเช้าแล้วเนี่ย โคตรดีใจเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยดิแบบ เฮ้ย มีรถด้วย มีรถด้วย แล้ว13 วันงั้น เอาไงดีอะ ครับ EP 2ไม่มีอะไรหรอกเนาะ มันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่ เป้าหมาย ทำเป็นเป้าหมายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็หาเรื่องสนุกๆไปก่อนแล้วกันนะครับ กูพูดอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคครับผม ถ้าใครชอบนี่ก็ฝากกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับให้ผมแล้วก็นาย13ไปคนนี้นะครับ ว่าผมจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับผม โอ้ไม่ไม่ไม่จะไปไหนกันแน่เนี่ย